หลักฐานชี้ชัดญี่ปุ่นซัปโปโรคลั่งรักสุภโชคอีกแล้วด้านมาโน่มั่นใจรู้จุดอ่อนจุดแข็งอิรักก่อนช้างศึกจะเจอกันในรอบชิงคิงคัพเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ
เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาท ขายแล้ว ซื้อยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีก อ่ะ ซื้อสิ ซื้อ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้มาเก็บตกควันหลงของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพกันอีกหนึ่งคลิปนะต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการนะครับด้วยการเอาชนะเลบานอนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งทำให้ผ่านเข้าชิงในศึกฟุตบอลคิงคัพได้สำเร็จโดยนัดชิงเนี่ยจะไปพบกับทีมชาติอิรักนะครับในวันที่สิบกันยายนเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทาง เอ ไอ เอส Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีเกมนี้แข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีก็ถือว่าบรรยากาศในเกมที่ผ่านมาคึกคักนะครับกระแสตอบรับจากแฟนบอลที่จังหวัดเชียงใหม่ยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับเข้าไปชมกันเกือบ สองหมื่น คนฝนฟ้าจะตกก็ไม่เป็นกังวลยืนเชียร์นักฟุตบอลไทยจนจบเกมเป็นภาพที่ดีแล้วผมนั่งดูอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าเสียงเชียร์ของทีมชาติไทยดังกระหึ่มจริงๆนี่เป็นกำลังใจที่ดีที่จะทำให้ทีมชาติไทยของเราประสบความสำเร็จนะครับล่าสุดเนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับหลังเกมของทีมชาติไทยมาฝากกันเป็นเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาตินะครับดาวเตะทีมชาติไทยที่มาจากเจลีกของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรอย่างที่ทราบณตอนนี้ชื่อเสียงของเช็คที่ซัปโปโรกำลังโด่งดังนะครับหลังจากฟอร์มยอดเยี่ยมมาสองนัดติดต่อกันด้วยการยิงสามจ่ายอีกหนึ่งและเกมล่าสุดที่ซัปโปโรเอาชนะกัมบะโอซาก้าเนี่ยน้องเช็คก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี นะครับฟอร์มการเล่นของน้องเช็คในนามทีมชาติไทยในนัดเจอเลบานอนต้องบอกว่าเกมรุกอาจจะยังไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับด้วยระบบการเล่นของมาโน่โพกิ้งที่ไม่มีตัว support เกมรุกเลยทั้งพี่มุ้ยทั้งน้องเช็คเนี่ยต่างไม่ค่อยได้บอลสักเท่าไหร่นะและได้บอลก็โดนเบียดโดนปะทะเพราะว่าโอ้โหไม่มีใครเล่น support แต่สุดท้ายทั้งพี่มุ้ยแล้วก็น้องเช็คเอาตัวรอดและมีฟอร์มการเล่นที่มาตรฐานนะครับพี่มุ้ยก็โหม่งประตูชัยขณะที่น้องเช็คเมื่อวานนี้เนี่ยได้โชว์ถึง passion การเล่นเกมรับที่ลงมาช่วยตลอดแล้วก็มาโน่บอกว่าเช็คเนี่ยคอยปั่นป่วนแนวรับคู่ต่อสู้ได้แล้วก็เล่นได้ตามแท็กติกที่ต้องการนะครับคืออย่างที่บอก แท็กติกของมาโน่อาจจะยังเรียกศักยภาพของเช็คออกมาได้ไม่ได้มากที่สุดเท่าไหร่แต่เชื่อว่าในเกมต่อไปเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันว่ามาโน่จะใช้งานน้องเช็คในรูปแบบไหนเพราะมิชาก็แสดงเห็นแล้วว่าถ้าเกิดใช้น้องเช็คได้แบบมีประโยชน์เนี่ยก็ยิงประตูได้สร้างสรรค์เกมได้นะครับและอย่างมาตรฐานของเช็คเป็นระดับเจลีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดมีวิธีการให้เขาชัดเจนเนี่ยเขาจะช่วยทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนนะครับและล่าสุดมันเป็นเครื่องตอกย้ำว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของสุภโชคที่ซัปโปโรเนี่ยกำลังโด่งดังจริงๆเพราะล่าสุดนะครับเป็นผู้ใช้ Twitter อย่าง บูรุฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสโมสรฟุตบอลฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับเขาลงทุนบินจากประเทศญี่ปุ่นนะเพื่อมาเชียร์เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดาวเตะ ตัวเก่งของทีมซัปโปโรซึ่งเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของเจ้าเช็คนะครับซึ่งลงเป็นตัวจริงด้วยโดย Twitter ของ แฟนบอลญี่ปุ่นรายนี้นะครับเขามาเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์น้องเช็คพร้อมกับใส่เสื้อซัปโปโรแล้วก็เบอร์ สี่สิบเก้า ของสุภโชคพร้อมกับโพสต์ข้อความนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยประมาณนี้สุภโชคเห็นผมด้วยเขาโค้งคำนับให้ผมที่นี่ฝนตกหนักจริงๆแต่เขาดีใจมากที่ได้มาเชียร์ทีมชาติไทยมาเชียร์สุภโชคและที่สำคัญทีมชาติไทยชนะเห็นไหมอย่างที่บอกว่าคนญี่ปุ่นถ้าเกิดชอบใครแล้วชอบจริงไปสุดนี่ตามมาเชียร์เช็คถึงที่เมืองไทยเลยนะเออแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับไปเชียร์ซัปโปโรเจอกับมารินอสในฟุตบอลลูวานครับนัดแรกเนี่ยซัปโปโรชนะมาด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะเออเออก็เห็นไหมอย่างที่บอกว่าตอนนี้เช็คกำลังดังที่ซัปโปโรที่ญี่ปุ่นอย่างมากนะครับก็หวังว่ากลับจากทีมชาติไทยจะไม่มีอาการบาดเจ็บตามที่มิชาบอกนะมิชาเตือนเช็คบอกว่ากลับมาอย่าเจ็บอย่าเป็นไข้ เพราะเขาต้องการใช้งานเช็คในช่วงเจลีกนัดที่เหลือเพราะเขาต้องการให้เช็คเป็นตัวจริงหลังจากทำผลงานได้ดีอะแล้วก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มการเล่นในนัดชิงคิงคัพกันหน่อยว่าเช็คจะสามารถสร้างความแตกต่างและช่วยทีมชาติไทยได้มากน้อยแค่ไหนก็รอติดตามนะครับจากนั้นไปอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทยกัน วันนี้ก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมหนักมากเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งแข่งมามาโน่ก็ให้นักเตะเนี่ยเน้นในเรื่องของฟื้นฟูสภาพร่างกายส่วนนักเตะตัวสำรองก็ซ้อมตามปกติสิบเอ็ดตัวจริงก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนจะมาฝึกซ้อมแบบเต็มๆอีกครั้งใส่เทคนิคในวันพรุ่งนี้แล้วก็แข่งในวันอาทิตย์นะครับคือการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ยซึ่งมันเตะถี่เตะต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องรักษาสภาพร่างกายของนักเตะให้เป็นอย่างดีนะครับหลังจบเกมกันหน่อยพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับนัดที่แล้วเนี่ยคว้ารางวัล เอ็ม วี พี Match of the Match หลังจากเป็นคนมงประตูชัยพาทีมชาติไทยเอาชนะเลบานอน หลังจบเกมพี่มุ้ยได้พูดถึง ทีมชาติไทยบอกว่าดีใจมากนะที่ทำประตูได้และเป็นประตูที่ชนะด้วยแต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยพี่มุ้ยเขาขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนครึ่งแรกทำได้ดีครึ่งหลังมันยากแต่ทุกคนก็พยายามช่วยกันจนคว้าชัยชนะมาได้ ส่วนเป้าหมายเนี่ยพี่มุ้ยยืนยันชัดเจนว่าตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องการแชมป์คิงคัพนัดแรกผ่านไปแล้วหลังจากนี้ก็คงจะคิดถึงเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายเชื่อว่าทีมงานสตาฟโค้ชก็คงทำการบ้านอย่างหนักและต้องเตรียมตัวในการเจอกับอิรักต้องทำการบ้านอย่างหนักมากขึ้นส่วนตัวเขาก็ฟิตพร้อมที่จะช่วยทีมชาติไทยทีมชาติไทยยังคงต้องใช้งานธีรศิลป์แดงดาไปจนถึงเอเชียนคัพหรือหลังจากนั้นก็ได้นะครับเพราะพี่มุ้ย ไว้เนื้อเชื่อใจได้ยิงประตูได้ตลอดในนามทีมชาติไทยมีพี่มุ้ยและอุ่นใจยิงบอลไปหาเขาในกรอบเขตโทษเนี่ยบอกเลยว่ายิงได้ตลอดนะครับขณะที่มาโน่โพกิ้งกันหน่อยมาโน่โพกิ้งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนวิจารณ์เยอะนะในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะเลบานอนถึงแม้ว่าเราจะชนะได้ตามเป้าแต่แฟนบอลก็ยังตั้งคำถามถึงรูปแบบและวิธีการเล่นที่มันแลอึดอัดมันแลยังไม่ลงตัวจนถึงณตอนนี้เหมือนว่ามาโน่ยังไม่สามารถค้นพบสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงหรือระบบที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือเอเชียนคัพได้เพราะว่าในเกมเจอกับเลบานอนมันก็ค่อนข้างอึดอัดนะครับแต่ที่บอกว่า บอลไม่สวยแต่ชนะมาโน่ก็ค่อนข้างแฮปปี้อย่างมากเดี๋ยวเจอกับอิรักนะครับมาโน่ได้อัปเดตเหมือนกัน มาโน่บอกว่าเขาเนี่ยได้ไป scout ฟอร์มอิรักกับอินเดียมาในศึกฟุตบอลคิงคัพนัดแรกซึ่งก็เห็นภาพหลุดที่มาโน่ไปดูเลยนะมาโน่บอกว่าอิรักเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นทีมที่ ranking ดีที่สุดจากสี่ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันซึ่งระบบที่เราจะเล่นหรือแผนที่เราจะเล่นเนี่ยต้องไปคุยกับลูอิสนักวิเคราะห์ของทีมอีกหนึ่งทีเพราะมีการ scout พูดคุยกันตลอดและดูอีกทีว่าระบบไหนจะช่วยทีมชาติไทยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์คิงคัพเขาบอกว่าตอนนี้ต้องไปหาจุดไหนว่าเราจะใช้ให้เป็นประโยชน์หลังจากที่ได้ดูอิรักมาเขารู้ว่าอิรักมีจุดแข็งตรงไหนแล้วก็รู้ว่ามีจุดอ่อนตรงไหนก็จะโจมตีจงตรงจุดนั้นอันนี้เป็นมาโน่โพกิ้งนะครับอย่างที่บอกว่ามาโน่ต้องการการบ้านอย่างหนักผมว่านัดเจอกับอิรักเนี่ยมันเป็นการชี้วัดอนาคตเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดแพ้อิรักด้วยรูปเกมที่ไม่ดี ผมว่ามาโน่ไปแต่ถ้าเกิดชนะอิรักด้วยรูปเกมที่ดีขึ้นหรือแบบเฮ้ยเป็นแชมป์ได้เนี่ย มาโน่ก็มีสิทธิ์ได้ไปต่อแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้แฟนบอลชาวไทยต้องการเห็นวิธีการเล่นและรูปแบบที่ชัดเจนของทีมชาติไทยในยุคของมาโน่เพราะว่าถ้าไปเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะผ่านเข้าสู่รอบรอบต่อไปคือรอบสิบแปดทีมสุดท้ายเพื่อไปลุ้นไปบอลโลกเนี่ยเราต้องดีกว่านี้ในหลายๆด้านครับคุณผู้ชม individual ของนักเตะในการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีระบบที่เข้ามาดูว่ามาโน่จะทำได้หรือเปล่านะครับผมว่าเกมมันเจออิรักเนี่ยมันเป็นการวัดศักยภาพชั้นดีเลยอิรักเป็นทีมอันดับที่เจ็ดสิบของโลกนะครับคุณผู้ชมเป็นทีมที่ไม่ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวก็มารอติดตามกันน่าสนใจนัดชิงนะครับทีมชาติไทยเจอกับอิรักเราเนี่ยอันดับที่หนึ่งร้อยสิบสามของโลกเจอกับอิรักอันดับเจ็ดสิบของโลกแต่ที่บอกเล่นในบ้านเสียงเชียร์แฟนบอลที่จังหวัดเชียงใหม่กระหึ่มแน่นอนบรรยากาศน่าจะอัดแน่นไปด้วยแฟนบอลนี่คือกำลังใจที่ดีของทัพช้างศึกทีมชาติไทยอย่าลืมติดตามนะครับแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเวลา สองทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ ไอ เอส Pay ถ้าเราเป็นแชมป์คิงคัพได้ชนะอิรักได้เนี่ย ranking ฟีฟ่าเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะเพราะจะชนะทั้งเลบานอนและอิรักโหแล้วมันจะส่งผลให้ทีมชาติไทยมีความมั่นใจก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมหนักหลังจากนี้หลังจากนี้โปรแกรมโคตรหนักแล้วมันเป็นการชี้วัดอนาคตหลายๆอย่างเลยนะทั้งโปรแกรมอุ่นเครื่องที่เจอกับทีมจากยุโรปเนี่ยใครบอกไม่มีประโยชน์ผมบอกเลยโคตรจะได้ประโยชน์อะรายการเนี้ย คือมันเป็นประสบการณ์ที่หายากครับเจอทั้งจอร์เจียเอสโตเนียแล้วไปเยือนด้วยมีแต่ได้กับได้ครับคุณผู้ชมช่วงหลังญี่ปุ่นเขาจะไปอุ่นเครื่องแบบนี้หมดแหละเพราะมันได้ประสบการณ์จริงๆมันได้เจออะไรใหม่ๆอ่ะใช่ปะล่ะ ถ้าเราจะอุ่นเครื่องกันในแค่เอเชียอย่างเดียวเนี่ยผมว่า แล้วเราเจอเอเชียไม่ได้เอเชียเกรดแบบ top ขนาดนั้นด้วยนี่เราไปเจอยุโรปด้วยก็ดีแล้วก็เดี๋ยวเจอสิงคโปร์เจอจีนอีกเนี่ยอันนี้ก็น่าติดตาม แล้วก็เอเชียนคัพอีก ผมว่าหลังจบแมตช์เจออิรักเนี่ยเราจะเห็นหลายๆอย่างมาโน่ได้ทำทีมต่อไหมเพราะตอนนี้มาดามแป้งก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะทำทีมต่อหรือเปล่าสำหรับมาโน่นะอีชีจะเป็นยังไงจะเข้ามาเลยหรือเปล่า หรือยังไงโหมันเป็นเครื่องหมายคำถามที่รอคำตอบอย่างชัดเจนยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดสำหรับเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับ channel ต้องซุยมุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันรวมไปถึงคลิปนี้ขอขอบคุณเกรเน่กาโนล่าบาพัดที่ยังคงสนับสนุน channel ต้องซุยช่วยไปอุดหนุนสินค้าของเขาได้มีหลากหลายอย่างที่มีให้เลือกรับประทานของมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ